สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์ของครูป้อม เราจะมาเรียนกันในเรื่องการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกัน ไปดูกันเลย ต่อไปนะครับ เรามาดูพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยกัน อาณาจักรสุโขทัยนั้นได้สถาปนาขึ้นเมื่อพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง โดยพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว ได้ร่วมกันขับไล่ขอมสะบัดโขลนลำพง ออกจากสุโขทัยได้สำเร็จ และพ่อขุนบางกลางหาวนั้นก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์พระร่วง เปลี่ยนพระนามเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ส่วนศูนย์กลางของราชธานีนั้นตั้งอยู่ที่ระหว่างลุ่มแม่น้ำยมและลุ่มแม่น้ำวังครับ อาณาจักรสุโขทัยนั้นได้มีกษัตริย์ปกครองทั้งหมด เก้า พระองค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ สอง พ่อขุนบานเมือง สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สี่ พระยาเลอไทย ห้า พระยาง่วนำถุม หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สอง แปด พระมหาธรรมราชาที่สาม ไสลือไทย และ เก้า พระมหาธรรมราชาที่สี่ บรมปาล ต่อไปนะครับ เรามาดูการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัยกัน การเมืองการปกครองในสมัยสุโขทัยนั้น เราแบ่งการปกครองออกเป็นสองช่วงดังต่อไปนี้ ก็คือสมัยสุโขทัยตอนต้น กับสมัยสุโขทัยตอนปลาย ในสมัยสุโขทัยตอนต้นนั้น เริ่มตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเราเรียกการปกครองในสมัยนี้ว่าการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะครับ ลักษณะของการปกครองแบบพ่อปกครองลูกก็คือ หนึ่ง ก็คือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นฐานะผู้ปกครองสูงสุด สอง ก็คือพระมหากษัตริย์กับประชาชนมีความใกล้ชิดกันมาก ข้อที่สามก็คือประชาชนมีปัญหาเดือดร้อน ก็สามารถไปสั่นกระดิ่งเพื่อเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์ได้โดยง่าย ส่วนในช่วงที่สองนะครับก็คือสมัยสุโขทัยตอนปลาย ตั้งแต่พศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันหก นะครับ เราเรียกการปกครองในสมัยนี้ว่าการปกครองแบบธรรมราชา ก็คือนะครับพระมหากษัตริย์ทรงเป็น อยู่ในทศพิธราชธรรม ทำนุบำรุงและส่งเสริมพระพุทธศาสนา ยึดหลักของธรรมะนะครับของพระพุทธศาสนาเป็นหลัก ซึ่งจะเริ่มใน ช่วงของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งถึงสี่นะครับ นี่ก็คือการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัย ต่อไปนะครับ เรามาดูการปกครองราชธานีของกรุงสุโขทัยกัน ความสัมพันธ์ของกษัตริย์และเจ้าเมืองในอาณาจักรจะมีความสัมพันธ์กันแบบเครือญาตินะครับ พระราชวงศ์เป็นผู้ปกครอง เมืองลูกหลวง หัวเมืองส่วนใหญ่จะเป็นการกระจายอำนาจ เจ้าเมืองต่างๆ มีอิสระในการปกครองตนเองนะครับ นี่ก็คือการปกครอง ราชธานีของกรุงสุโขทัยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูการใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมในสมัยสุโขทัยกันว่าเป็นอย่างไร สังคมในสมัยสุโขทัยนั้นเป็นสังคมที่มีระเบียบแบบแผนนะครับ โดยจะเห็นได้จากการใช้กฎหมายดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คือกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องมรดก ผู้ใดถึงแก่กรรม ทรัพย์สินทั้งหมดย่อมตกเป็นของลูกของผู้นั้น สองก็คือกฎหมายลักษณะโจร ประชาชนต้องช่วยจับผู้ร้ายด้วย หากจับได้หรือปล่อยไป หรือไม่ช่วยจับกุม ผู้นั้นอาจจะถูก ลงโทษด้วย การถวายฎีกานะครับ ผู้ใดมีเรื่องที่จะถวายฎีกา มีเรื่องเดือดร้อนใจต่างๆ สามารถถวายฎีกาโดยตรงกับพระมหากษัตริย์ได้ โดยไปสั่นกระดิ่งที่ประตูวังนะครับ นี่ก็คือการใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมของสมัยสุโขทัยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูความเสื่อมของอาณาจักรสุโขทัยกันว่ามีเหตุผลใดบ้างที่ทำให้อาณาจักรสุโขทัยนั้นเสื่อมและถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรของอยุธยานะครับ ประเด็นหลักๆก็คือหนึ่งก็คือการแตกแยกกันภายในในระหว่างเชื้อพระวงศ์ด้วยกัน สองก็คือความไม่เข้มแข็งของพระมหากษัตริย์ สามการถูกตัดเส้นทางการค้าต่างๆนะครับ อยุธยามีเส้นทางที่สะดวกมากขึ้น และนี่นะครับก็คือสรุปทั้งหมดของการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ส่วนเรื่องเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสังคมของกรุงสุโขทัยนั้น เราจะมาเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ส่วนวิดีโอนี้ครูก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ